สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการใส่แกนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ แกนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ทำไมนั่นเหรอครับมันช่วยปั่นน้ำมันเครื่องให้ไปหล่อเลี้ยง ชิ้นงานต่างๆอย่างเช่นลูกสูบกระเดื่องวาล์ว หลายๆอย่างพวกโซ่ราวลิ้นครับเราก็จะมาทำการใส่ แกน โซ่ราวลิ้นครับ นี่นะครับแกนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง ทีนี้เราก็จะมาจับนะครับจับยังไงจะใส่ยังไงมันไม่มีที่จับนะครับ มันไม่มีที่ล็อก เราก็จะมาทำการ บอก แนะนำครับ อาจเพื่อนๆหรือช่างคนอื่นอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ เผื่อคนอื่นยังไม่รู้ หรือช่างเด็ก รุ่นใหม่ยังไม่รู้นะครับ 1 2นี่นะครับเราก็จะมาทำการแหย่ใส่ตรงนี้นะครับแหย่ใส่รูมันนะครับ แหย่ใส่รูมัน แหย่ไว้ก่อนครับแล้วเราก็จะมาใส่เฟืองกันตรงนี้ ใส่ให้ ลงเกลียวให้มันสุดก่อนนะครับ แล้วเราจะทำยังไงให้มันล็อกได้อยู่แน่นะครับ ผมก็ จะใช้ปากกา จับ ฝั่งที่มันเสียบกับเฟืองปั๊มน้ำมันนะครับ สต็อปมาฝั่งนี้ก่อนครับ ทีนี้เราก็จะมีคีมนะครับมาฝั่งนี้เราก็จะมีคีมเราหนีบฝั่งนี้ไว้แล้วให้มันอยู่ตัวได้แล้วเราก็มีคีมนะครับคีมแหลมมาตัวหนึ่งเราก็มาหนีบตรงฟันเฟืองมันนะครับ หนีบไว้แล้วเราก็บิดนะครับบิดเหมือนขันน็อตนะครับ ขันตามเข็มนาฬิกาให้มันแน่นนะครับ เห็นแค่นี้ครับ มันก็แน่นแล้วไม่ต้องเอาแน่นขนาดนี้เดี๋ยวมันขาดครับมันเป็นพลาสติกตรงนี้มันเป็นลูกยางตรงนี้มันเป็นฟันเหล็กก็จริงแต่ รอบๆวงข้างในมันเป็นฟันยางครับ แค่นี้เราก็จะได้ เฟืองปั๊มน้ำมันที่ดีครับ โอเคครับขอบคุณคุณมากครับ